ตอนที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยทำงานหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องใช้เงินอย่างมหาศาลที่จะเรียนปริญญาเอก ยังจำได้ว่าทำร้านอาหารไทย แต่เนื่องจากว่าทำงานไปเทอมแรกปีแรกเนี่ยก็ได้เป็นงานประจำที่มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นไม่ต้องเสียค่าเทอมอีกเลย ภรรยาที่มาด้วยกันก็ไม่เสียค่าเรียนด้วยตอนนั้น ตอนที่จบปริญญาเอกแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจว่าอยากจะเป็นอาจารย์ full time ผมเกิดที่ลพบุรีแล้วก็ไปโตที่กรุงเทพ ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่เกลียดภาษาอังกฤษมาก แล้วก็เกลียดมากถึงขนาดที่ว่าทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผม anti ทุกอย่าง ตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยเรียนที่บดินทร์เดชาจำได้ว่าตอนสอบ entrance เขาให้เลือก หก คณะเป็น architect หมดเลย เป็นสถาปนิกหมดเลย พอเอ็นไม่ติดแล้วก็ผิดหวังค่อนข้างที่จะมากก็เลยตั้งตัวเองใหม่นะครับตั้งใจใหม่เข้าไปเรียนที่รามคำแหง แล้วตอนนั้นตัดสินใจว่าจะเรียน finance เรียนรามคำแหงประมาณ สอง ปีครึ่งก็จบแล้วครับปริญญาตรี เรียนดีมากเลยนะครับตอนนั้นได้เกียรตินิยมแล้วก็คิดไว้ว่าเนื่องจากว่าเอ็นไม่ติดเนี่ยก็อยากที่จะทำอะไรที่มัน redeem ตัวเอง ก็เลยคิดว่ามาเรียนต่ออเมริกานี่อาจจะเป็นการที่จะช่วยพัฒนาตัวเองให้ให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนั้นมาเรียน International Management ที่ University of Dallas ที่เท็กซัส ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เตรียมตัวภาษาอังกฤษมาบ้างนิดหน่อย นั่นก็ทำให้ผมค่อนข้างที่จะ lost มากเลยมาถึงครั้งแรก พอเรียนไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่มทำงานเป็นงานที่ช่วยรับนักเรียนต่างชาติเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นก็เรียนจบนะครับ สอง ปี แล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทยประมาณ สอง ปี แล้วก็ทำงานหลาย ๆ อย่างมากเลย อย่างหนึ่งที่ทำนี่ก็คือสอนมหาวิทยาลัยที่เมืองไทย ตอนที่สอนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันดีจังเลยสอนหนังสือ ไม่นึกว่าตัวเองจะเป็นคนชอบสอนนะครับ ก็เริ่มที่จะตัดสินใจเริ่มที่จะมุ่งมั่นว่าอยากที่จะเป็นอธิการบดี อยากที่จะทำงานบริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยที่นี่ ตอนที่สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพเนี่ยก็เริ่มรู้จักกับอาจารย์คนหนึ่ง Igor Ansoff เนี่ยเป็น Father of Strategic Management คนตามมาเรียนเยอะมากจากยุโรปจากเอเชียมาจากทุกภาคเลย ก็เลยตัดสินใจตามอาจารย์คนนี้มาเรียนนะครับมาเรียนที่เมืองซานดิเอโกมหาวิทยาลัยชื่อ United States International University ตอนที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยทำงานหลายอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องใช้เงินอย่างมหาศาลที่จะเรียนปริญญาเอก ยังจำได้ว่าทำร้านอาหารไทย แต่เนื่องจากว่าทำงานไปเทอมแรกปีแรกเนี่ยก็ได้เป็นงานประจำที่มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นไม่ต้องเสียค่าเทอมอีกเลย ภรรยาที่มาด้วยกันก็ไม่เสียค่าเรียนด้วยตอนนั้น ตอนที่จบปริญญาเอกแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจว่าอยากจะเป็นอาจารย์ full time ก็เลยย้ายเมืองไปอยู่ที่เคนทักกี้นะครับ เมืองชื่อโอเวนส์โบโรไปอยู่ที่นู่นประมาณ สอง ปี ผมจำได้ว่าทุกคลาสเลย ถ้าไปเจอนักเรียนใหม่เนี่ยก็จะมีการลองภูมิอาจารย์ตลอดเวลา เนื่องจากว่าเราเด็กด้วย แล้วก็เป็นคนต่างชาติด้วย แต่ว่าอยู่ไป สองเทอมสามเทอมคนก็รู้จักเรามากขึ้น ก็กลายเป็นที่ยอมรับมากขึ้นจำได้ว่าตอนที่จบปีแรกเนี่ยนักเรียน nominate ให้เราเป็น Teacher of the Year แต่ว่าเนื่องจากว่าภรรยาเนี่ยไม่ชอบอยู่ที่เมืองนั้น อยากจะกลับมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียมากกว่า พอกลับมาปุ๊บแล้วเนี่ยก็เข้ามาทำงานอีกมหาวิทยาลัยหนึ่ง ชื่อ National University เป็น Director ของ Research Institute ที่มหาวิทยาลัยนะครับ หลังจากซานดิเอโกก็ย้ายไปทำงานที่ Cal State San Bernardino เป็นรองคณบดี อายุ สามสิบเก้า ได้เป็นรองอธิการ อายุ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ก็ได้ไปเป็นมือสองของอธิการคนหนึ่งในเมืองแถวซานฟรานซิสโกนะครับ ชื่อ John F. Kennedy University ก็เป็นคนที่ช่วยอธิการบดีตัดสินใจทุกอย่างเลย ทีนี้ก็เป็นช่วงชีวิตที่ไม่นึกว่าจะมีอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งเชิญให้เข้าไปทำงาน ตอนนั้นให้ไปเป็น Chief Academic Officer แปลว่าเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างการศึกษา แล้วก็เรื่องการศึกษาทั้งหมดของกลุ่มมหาวิทยาลัยมีทั้งหมดประมาณ ห้า สถาบันด้วยกัน ผมก็มาทำอันนี้ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้น Pacific Oaks เนี่ยเขาต้องการรองอธิการบดีทางด้านการศึกษา เขาก็ส่งผมมารักษาการแทนทางด้านการศึกษานะครับ อีกปีหนึ่งผ่านไปอธิการบดีที่ Pacific Oaks เนี่ยก็เกษียณอายุ เขาก็บอกว่ากลับมารักษาการแทนเป็นอธิการบดีอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งการรักษาการเนี่ยมันมีแค่ระยะ หก ปี เขาก็บอกว่าทำไมไม่อยู่ต่อเลยล่ะทำไมไม่เป็นอธิการต่อไปเลย ผมยังบอกเขาเลยบอกว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่มีอธิการที่มันเป็นลักษณะแบบผมอะเป็นคนต่างชาติ สรุปว่าก็ได้คำสนับสนุนจากทั้งคณาจารย์ ทั้งอาจารย์บอกว่าต้องการให้แจ็คอยู่ที่นี่ต่อ หลังจากนั้นตอนปี สองพันสิบเก้า ก็ได้เป็นอธิการบดีของ Pacific Oaks จำได้ว่าวันที่เขาแต่งตั้งให้เป็นอธิการบดีเนี่ยเป็นวันที่อายุ สี่สิบเก้า หนึ่งวันก่อนที่อายุ ห้าสิบ ก็ถือว่าสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยสามารถที่จะทำสำเร็จได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจมาก